สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกับผม PN. S จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราวสุดยอดตำนานชาวอาร์เจนตินาที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในยุคของเขาและเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดคนหนึ่งของอินเตอร์มิลานซึ่งสุดยอดตำนานนักเตะคนนั้นคือฮาเวียร์ ซาเนตติ ฮาเวียร์ ซาเนตติมีชื่อเต็มของเขาคือฮาเวียร์ อาเดลมา ซาเนตติ โดยฮาเวียร์ ซาเนตติเกิดเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม ปีคริสตศักราช 1973 ซึ่งอายุณปัจจุบันของเขาคือ 50 ปี ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผม จากนั้นนะครับฮาเวียร์ ซาเนตติมีสัดส่วนส่วนสูงของร่างกายอยู่ที่ 178 เซนติเมตร ซึ่งเขาเกิดที่ประเทศอาร์เจนตินา จากนั้นนะครับเรามาพูดถึงสไตล์การเล่นของฮาเวียร์ ซาเนตติกันดีกว่านะครับฮาเวียร์ ซาเนตติเขาจะเล่นในตำแหน่งฟูลแบ็กหรือวิงแบ็กฝั่งขวาและกองกลางตัวรับเป็นหลัก ซึ่งเขายังเป็นผู้เล่นที่สามารถเล่นได้ทั้งกองหลังตัวกลางและปีกขวาตัวรุกได้อีกด้วยฮาเวียร์ ซาเนตตินะครับเขาเป็นที่รู้จักทั้งในด้านการโจมตีและการป้องกัน โดยในด้านเกมรุกนั้นเขาเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถในด้านความเร็ว ความแข็งแกร่ง การควบคุมบอลและการเลี้ยงบอล การจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยม ซึ่งเขายังมีความสามารถในด้านเทคนิคและการเร่งสปีดต้นความเร็วที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน โดยเขายังมีการยิงระยะไกลที่แม่นยำอีกด้วย ส่วนในด้านเกมรับนะครับ เขาเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถในด้านความแข็งแกร่งและความฟิตในการวิ่งขึ้นลงในตำแหน่งแดนรับและแดนรุกอย่างกระฉับกระเฉง ซึ่งเขายังเก่งในการอ่านเกมและการประกบตัว และยังมีการสกัดบอลที่ยอดเยี่ยม และความเป็นผู้นำที่ค่อนข้างสูง โดยความเป็นผู้นำของฮาเวียร์ ซาเนตตินะครับ ถือได้ว่าเป็นอันดับต้นๆของวงการฟุตบอลเลยก็ว่าได้ ต่อมาเรามาพูดถึงการค้าแข้งระดับสโมสรของฮาเวียร์ ซาเนตติต่อนะครับ ฮาเวียร์ ซาเนตติเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปีคริสตศักราช 1992 ในช่วงอายุวัย 19 ปี โดยฮาเวียร์ ซาเนตติเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรทันเลเลส สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอาร์เจนตินา ซึ่งฮาเวียร์ ซาเนตตินะครับเขาได้เป็นผู้เล่นทีมชุดเยาวชนที่ได้ถูกดันขึ้นสู่สโมสรชุดใหญ่ของสโมสรทันเลเลสในช่วงนั้น โดยฮาเวียร์ ซาเนตติได้มีโอกาสได้ขึ้นไปเสริมเป็นผู้เล่นชุดใหญ่ในฐานะผู้เล่นดาวรุ่ง และหลังจากนั้นเขาก็ได้ลงรับใช้ทันเลเลสได้หนึ่งฤดูกาลและได้ย้ายเข้าสู่สโมสรแบนฟิลด์สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอาร์เจนตินาในช่วงปีค.ศ. 1993 โดยในช่วงแรกของฮาเวียร์ ซาเนตติกับแบนฟิลด์นะครับเขาได้เข้ามาเป็นผู้เล่นชุดหลักชุดแรกของแบนฟิลด์ซึ่งเขายังสามารถโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นจนในช่วงท้ายฤดูกาลแรกของเขาฮาเวียร์ ซาเนตติก็ได้เป็นที่สนใจในทั่วทวีปอเมริกาใต้ในช่วงนั้นเลย โดยเขาได้อยู่ลงรับใช้สโมสรแบนฟิลด์ได้2ฤดูกาลและลงรับใช้สโมสรได้ถึง 66 นัดรวมทุกรายการ ซึ่งในช่วงปีค.ศ. 1995 ฮาเวียร์ ซาเนตติเขาได้ย้ายสโมสรอีกครั้ง โดยเขาได้ย้ายจากสโมสรแบนฟิลด์เข้าสู่สโมสรอินเตอร์มิลาน สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอิตาลี โดยในช่วงแรกของฮาเวียร์ ซาเนตติกับอินเตอร์มิลานนะครับ เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่น จนกลายเป็นผู้เล่นชุดหลักชุดแรกคนสำคัญของสโมสรและแฟนบอลในช่วงเวลานั้นทันที ซึ่งหลังจากนั้นฮาเวียร์ ซาเนตติเขาก็ได้ลงรับใช้สโมสรอินเตอร์มิลานได้อย่างยาวนาน และได้พาอินเตอร์มิลานครอบครองความยิ่งใหญ่ด้วยการกวาดแชมป์มากมายหลากหลายรายการในเวลาต่อมา โดยในช่วงที่ฮาเวียร์ ซาเนตติเป็นที่พูดถึงและเป็นที่น่าจดจำในฐานะนักเตะอินเตอร์มิลานในช่วงนั้นนะครับ นั่นคือเขาได้พาสโมสรอินเตอร์มิลานคว้าแชมป์ลีกกัลโช่เซเรียอาแชมป์ลีกระดับสูงสุดของประเทศอิตาลีได้ 5 ฤดูกาลติดต่อกัน ซึ่งฮาเวียร์ ซาเนตตินะครับ เขายังเป็นผู้เล่นที่มีความแข็งแกร่งทางร่างกายที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก โดยในช่วงที่เขาลงรับใช้อินเตอร์มิลานนะครับ เขาแทบจะไม่มีอาการบาดเจ็บให้เห็นในช่วงที่ลงรับใช้สโมสรเลย ไม่หนำซ้ำฮาเวียร์ ซาเนตติเขายังเป็นนักเตะที่อเนกประสงค์ที่ผู้จัดการทีมอินเตอร์มิลานในช่วงนั้นชื่นชอบใช้ในบทบาทหลากหลายตำแหน่งในทั่วพื้นที่ของสนามเลย โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ฮาเวียร์ ซาเนตติลงรับใช้สโมสรอินเตอร์มิลานนะครับ ฮาเวียร์ ซาเนตติพาสโมสรอินเตอร์มิลานคว้าแชมป์อย่างกัลโช่เซเรียอาแชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศอิตาลีได้ถึง 5 ฤดูกาล และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์ลีกระดับสูงสุดในทวีปยุโรปและยูฟ่ายูโรปาลีกและฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกแชมป์ที่ร่วมรายการในทวีปยุโรปอย่างละ 1 รายการ ซึ่งฮาเวียร์ ซาเนตติเขายังพาสโมสรอินเตอร์มิลานคว้าแชมป์อย่างซุปเปอร์โคปาอิตาเลียและโคปาอิตาเลียได้ถึง 4 รายการ โดยเขาได้พาสโมสรอินเตอร์มิลานกวดแชมป์รวมทุกรายการถึง 16 รายการในนามสโมสร และฮาเวียร์ ซาเนตติเขาลงรับใช้อินเตอร์มิลานได้ถึง 19 ฤดูกาลและลงรับใช้สโมสรได้ถึง 858 นัดรวมทุกรายการ ซึ่งหลังจากที่ฮาเวียร์ ซาเนตติได้พาสโมสรอินเตอร์มิลานประสบความสำเร็จมากมายแล้วนะครับ ในช่วงปีค.ศ. 2014 ฮาเวียร์ ซาเนตติก็ได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นอาชีพนักฟุตบอลลงหลังสิ้นสุดฤดูกาล โดยฮาเวียร์ ซาเนตติเขายังสร้างสถิติที่ยิ่งใหญ่ด้วยการเป็นนักฟุตบอลชาวต่างชาติที่ลงเล่นในลีกกัลโช่เซเรียอามากสุดเป็นอันดับหนึ่งของลีก และมากสุดเป็นอันดับ 4 ของลีกกัลโช่เซเรียอาเป็นรองเพียงแค่จานลุยจิ บุฟฟอน เปาโล มัลดินี่ และฟรานเชสโก ตอตติ ผู้เล่นชาวอิตาลีทั้ง 3 ท่าน ซึ่งเขาลงรับใช้ในฐานะสโมสรรวมทุกสโมสรถึง 957 นัดรวมทุกรายการ และลงรับใช้ได้ถึง 21 ฤดูกาล ต่อมาเรามาพูดถึงในนามทีมชาติของฮาเวียร์ ซาเนตติต่อนะครับ ฮาเวียร์ ซาเนตติในนามทีมชาตินะครับ ฮาเวียร์ ซาเนตติลงรับใช้ทีมชาติอาร์เจนตินา ซึ่งฮาเวียร์ ซาเนตติเขาเปิดตัวในทีมชาติอาร์เจนตินาในปีค.ศ. 1994 ในช่วงอายุวัย 20 ปี โดยฮาเวียร์ ซาเนตติในนามทีมชาตินะครับ เขาเป็นนักเตะชุดหลักคนหนึ่งของทีมชาติอาร์เจนตินาในช่วงนั้นเลย ซึ่งเขาสามารถโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่น และเขายังได้สร้างผลงานส่วนตัว และสร้างชื่อเสียงของเขาในนามทีมชาติได้อย่างมากมาย โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงฮาเวียร์ ซาเนตติลงรับใช้ทีมชาตินะครับ ฮาเวียร์ ซาเนตติพาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์แพนอเมริกันเกม ปีค.ศ. 1995 ซึ่งฮาเวียร์ ซาเนตติยังเป็นนักเตะที่ลงรับใช้ทีมชาติมากสุดเป็นอันดับ 3 ของทีมชาติ โดยลงเล่นในนามทีมชาติมากถึง 145 นัดรวมทุกรายการของทีมชาติ ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผม และหลังจากนั้นเขาได้ลงรับใช้ในนามทีมชาติได้ถึง 18 ฤดูกาล โดยเจ้าตัวได้ยุติบทบาทในนามทีมชาติในปีค.ศ.
2011 และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของฮาเวียร์ ซาเนตติ สุดยอดตำนานชาวอาร์เจนตินาที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในยุคของเขา และเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดคนหนึ่งของอินเตอร์มิลาน ซึ่งสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดข้อมูลใดและประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดถูกใจ กด Subscribe และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ